คุณอย่ามองว่าจุดใดจุดหนึ่งเด่นที่สุดนะคะสำคัญที่สุดมันต้องซอยกันผลักดันกันค่ะ บอแมนว่าเจ้าเนี่ยรวยอยู่ล้นฟ้า แล้วลูกน้องเจ้านะแทบสิอดตายนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ
สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มาเด้อค่ะมากินมาม่า <laughs> เป็นคนมากินเส้นค่ะมีเส้นมีสาย มาม่าต้มยำที่บ่มีอหย่างเลยไข่กับเบิดลืมเบิ่งในตู้เย็นว่าไข่เบิด ฮ้อนฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ทั้งไหนที่กินได้เนี่ยคือฮ้อนแท้คุณล่ะค่ะเห็นอายบ่คะเห็นอายอยู่บ่ จับตะเกียบกับบ่เป็นเด้อพี่น้อง ครับ ในมือที่ฝนตกนะคะเด้ออากาศเย็นๆนะ มาม่าสดร้อนๆ น้ำ กินไหม จะปุ๊ กินหรือเปล่า
บ่ ลดความอ้วน
ลดความอ้วนมาโชว์หน่อยดิ อ้วนขนาดไหน
สวัสดีครับ ซิกแพคครับพี่ซิกแพค ลูกเดียว คะแนนเลย วันนี้ลดความอ้วนครับช่วงนี้ มากินข้าวแลง
จริง มันเขาเดือกย่างเดียว
กินข้าวเด้อครับ กินแต่ซีนครับ
เด้อค่ะเด้อค่ะ
โอ้ต้องแพงข้างนอก
น้ำเผ็ดน้ำฮ้อน เปิดกระตั้งมันค่ะ เย็นเลยแบบเนี้ย เย็นเลยค่ะเย็นเลย ฝนตก โว้ย จับตะเกียบกับบ่เป็นพี่น้อง เดี๋ยว รินสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีพี่คนที่รู้จักกันกับรินนะคะ แล้วส่งแชทมา แล้วบอกว่าลาวสนใจถ้าสิเฮ็ดงานแบบรินนะคะ กล้องมันสั่น สนใจที่สิเฮ็ดของเก่าคือรินนะคะเด้อ รินสิเว้าให้ฟังเรื่องของเก่าค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันไม่เคยมีความรู้นะคะ อยากทำของเก่า ก่อนหน้านี้ มันจะมีวงพาณิชย์อะค่ะ เห็นป้ายอยู่ข้างทางไหมคะ วงพาณิชย์รีไซเคิล เขาจะรับสอนเป็นคอร์ส รับสอนเป็นคอร์สนะคะ เขาก็จะสอนซื้อ การดูทองแดง ทองแดงมีกี่แบบ ทองเหลือง ทองเหลืองมีกี่แบบ อลูมิเนียมมีกี่แบบ เหล็กมีกี่แบบ สแตนเลสมีกี่แบบเนี่ยค่ะเด้อ เพิ่นจะสอน มันจะมีของจริง ของปลอม ของแท้ ของราคาดี ของราคาบ่ดี เขาจะบอกอะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินนะคะ ซื้อเป็นคอร์สแล้วก็ ถ้าจั่งใดเขาก็จะมีป้าย เป็นแฟรนไชส์เนี่ยค่ะ เป็นคือแฟรนไชส์ ถ้าเขาซื้อป้ายกับเขา เขาจะแจ้งราคาให้เรารู้ว่าตอนนี้สแตนเลสทองแดง ราคากลางเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ราคาตลาดราคากลางเท่าใด เพราะว่า ร้านบางร้าน คนบางคนที่เขาไปเฮ็ดใหม่อะค่ะ เขายังไม่รู้ที่ส่ง ส่งที่ไหน ยังไง ตรงไหน แล้วก็ดูสินค้ายังไม่เป็น เบิ่งของบ่ทันได้ออกอะค่ะ ในวงการของเก่าเนี่ยค่ะ เงินนี่ได้ง่ายแฮง แต่ว่านักเลงก็หลาย ขัดผลประโยชน์กันเนี่ย มันก็คือทุกที่แหละค่ะ มันเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เนาะค่ะเนาะ เมื่อเร็วๆเนี่ย มีน้อง รุ่นน้องอะค่ะ เพิ่นเฮ็ดของเก่านี่ล่ะ เพิ่นก็สิไปประมูลของ แล้วไปชนกับเจ้าเก่าที่เพิ่นเคยซื้อ น้องคนนี้ได้ของแล้วบอกคะ กำลังสิออกมาจากบริษัทปืนนะคะ วางหน้ารถกระบะเลยค่ะ สองกระบอกเลย แต่ย่านมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยเป็นอยากมาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ถึงจะมีทุนนะคะ ถึงสิมีเงินย่างไปซื้อของในร้านของเก่าว่าแม่นว่าเขาสิขายให้เจ้าเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากเขาซื้อขายกันกับมันใจต่อใจเนาะค่ะ บางเทื่อเนาะเขาก็ไม่ใช่ว่าขายให้เขาง่ายๆนะ สแตนเลสน่ะ ลิ้นเจอตัว เจอต้ม มิจฉาชีพ ขาดทุนมาหลาย งานลักษณะไหนประเภทไหนที่เราจะได้ ของจากตันที่ซื้อมาถึงมือเฮา จังมื้อนี้ก็มี พี่อันที่รู้จักน้องที่รู้จักในอันนี่แหละค่ะ ใน Facebook นี่แหละเขาก็โทรมาถามเหมือนกันว่ามีอลูมิเนียม60ตัน ลิ้นถามว่าสินค้าอยู่ตรงไหนอลูมิเนียม60ตัน ของอยู่ที่ชลบุรี ลิ้นรู้เลย ถ้าของอยู่ชลบุรีนะ แล้วมีน้ำหนักถึง60ตันอ่ะ มันบ่มาถึงเฮาหรอก เพราะว่า คนที่เขาเล่นอลูมิเนียมอยู่แล้วอะค่ะ ที่เขาเป็นเจ้าแม่อลูมิเนียมอยู่แล้วอะค่ะ เขาไม่ได้มีทางปล่อยให้มันเล็ดลอดมาถึงเรา มาฮอดลิ้นอ่ะ ลิ้นอ่ะเป็นสายสแตนเลสนะคะ ลิ้นรับซื้อของเก่าก็จริง แต่ว่าลิ้นอ่ะจะเน้นสแตนเลส ส่วนอลูมิเนียมเนี่ยค่ะ เขามีสายของเขาอยู่แล้วที่เขาเล่นอลูมิเนียม ของมี60ตัน ถ้าเล็ดลอดมาถึงลินแสดงว่าของสิ่งนั้นน่าจะมีปัญหา ลินไม่เล่นดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า ถึงเสนอราคาไปมันก็ไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันบ่เป็นสายของเขา แล้วเขาก็อยู่ตั้งอุบลนะ <laughs> เบิ่งแล้วไม่น่า จะผ่านนะคะ ส่วนใคร ที่สนใจ อยากจะทำ ก็ลองเบิ่งนะคะเด้อ ขอไปเซิร์ชเบิ่งใน วงพาณิชย์ รีไซเคิล เพราะว่า ตอนนี้คนทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น <coughs> พ่อค้าคนกลาง ดินเนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลาง บางบริษัทดินไม่ได้ชนเอง ดินก็ไปซื้อต่อเขา <coughs> ดินจะบอกให้นะคะ จ่ายตั้งแต่ยามขึ้นไปอะค่ะ คนที่เขาไปซื้อของโรงงานใหญ่ๆได้นะคะ บอกไม่ว่าสิไปประมูลราคาแล้วเขาจะให้นะ คนที่เขาได้เขาจ่ายตั้งแต่ยามขึ้นไปอะค่ะ คิดเบิ้งแล้วกัน บริษัท ก็ปล่อยเซลล์ออกมาหางานออกมาหาลูกค้า พ่อค้าคนกลางก็เดินชนกันนะคะ คนก็เฮ็ดหลาย แข่งขันกัน ได้กำไรบ่หลายค่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆกินน้อยๆแต่กินนานๆนะคะเด้อ สโลแกนของลิ้นกินน้อยๆได้กินนานๆเขาอยู่ได้เราอยู่ได้นะคะ เนาะ บ่แม่นมากินแล้วท้องแตกตายผู้เดียวนี่ก็แย่เด้ค่ะ มันสิคือนักในข่าว ค่ายดังอยู่แถวภาคใต้นะคะ กินหลายท้องแตกบัดเนี่ย <laughs> สำหรับลิ้นนะคะ ทีมงานลิ้น บางเทื่อลิ้นก็เอิ้นลูกน้องอยู่แต่บางเทื่อลิ้นก็เอิ้นว่าทีมงาน เพิ่นเบิ่งงานให้ ลิ้นนะคะมีแค่2มือ2ตา1ปาก2เท้าเสี่ยปุ๊ก็มีแค่2มือ1ปาก2เท้า2ตา เฮาอ่ะ ต้องระลึกไว้ว่าถ้าไม่มีเขา เฮาก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดงานได้ เฮาก็บ่สามารถที่สินั่งอยู่สบายๆได้ค่ะ ทุกคนคือฟันเฟืองของการทำงาน คุณอย่ามองว่าจุดใดจุดหนึ่งเด่นที่สุดนะคะสำคัญที่สุดมันต้องซอยกันผลักดันกันค่ะ บ่แม่นว่าเจ้านี่รวยอยู่ล้นฟ้า แล้วลูกน้องเจ้านะแทบสิอดตายนะคะนะ อย่าทำอย่างนั้นเขาทำงานให้เรา ให้เขาทำงานกับเราด้วยความรักด้วยความหวังดีดีกว่า เฮานี่รวยเอารวยเอาแต่ว่าลูกน้องอ่ะกัดก้อนเกลือกินนะคะเด้อ นี่แหละสโลแกนการเฮ็ดงานของลิ้นลิ้นถึง มั่นใจว่าทีมงานลิ้นที่กรุงเทพ เขารักลิ้นแล้วเขาก็อยากจะให้ลิ้นได้กำไรหลายๆตัวที่อันไหนที่พอที่เฮ็ดกำไรได้เขาจะเฝ้าโทรบอกลิ้นนะคะนะ อันนี้คือวิธีการทำงานของลิ้นแล้วถ้าใครสนใจอยากทำของเก่านะคะลิ้นก็แนะนำให้ไป ลอง search เบิ่งนะคะเนาะ วงพาณิชย์รีไซเคิล แต่ว่าถ้าซิมาถามลิ้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้ค้านะคะนะลิ้นจะไม่ค่อยลงอีกอย่างดอกเพราะว่ามันเป็นความลับทางการค้าของลิ้นนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเด้อลิ้นก็คงจะได้กินมาม่าต่อเพราะว่าตอนนี้ฝนตกออกไปไหนไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลินจะเอาคลิปที่ลินขึ้นไปกรุงเทพมาให้ดูนะคะเด้อลินจะขึ้นไปเบิ่งงานและลินก็จะไป คุยเรื่องภาษีที่กรุงเทพนะคะเดี๋ยวลินจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ